来来来来来来，干杯干杯！哎呀！เถ้าแก่กำลังจะแจกเงิน ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีวันไหว้พระจันทร์คุณผู้ชมตอนนี้กาน่าเที่ยงตรงยังไม่มีพระจันทร์ให้ไหว้ แต่พวกเราเตรียมพร้อมกันแล้ว ปาร์ตี้จัดหนักจัดเต็มของชาวจีน โอ้เนื้อวัวทั้งตัวเลยเหรอเนี่ย กุ้งหอยปูปลาครบโอ้เต็มตู้เย็นนะคุณผู้ชม และนั่นคือ เอ็กเอ็กไก่
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
แต่ว่าเขาฆ่ากันไปแล้ว อันนั้นที่ยังไม่ฆ่า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงเดี๋ยวเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมมาแอบดูว่า เขาทำอะไรกินกันอุ้ยนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันกอดเอวกันด้วย ว้าวมิงเกอ好大哦！这个是什么东东啊？哇，这个是什么东西啊？
不要了。
猪肝？不是。โอเคโอเคโอเค <laughs> ทุกคนตอนนี้เข้าครัว และน้องล่ามก็มาทำกับข้าว โอ้โหยุ่งวุ่นวายมากเอออยากช่วยอ่ะ เดี๋ยวไปล้างมือนะคุณผู้ชมมาป่วนกัน นี่คือนักขุดเจาะนะคุณผู้ชมนะ เงินเดือนเป็นแสนนะ ก็ยังมาทำเตาเผาหรือว่าบาร์บีคิว ฝึกไว้เป็นแม่บ้านแม่เรือน ไม่ได้ชอบทำหรอกแต่พาคุณผู้ชมมาดูเฉยๆ พาคุณผู้ชมมาป่วนครัว
拿走。
Okay, you want to try?
来。
No，不可以。这个还能。วันนี้เราจะมาทำความสนิทสนมกับน้องเติ้งกันมากขึ้นนะจ๊ะ ทุกคนทำกับข้าวเป็นในที่นี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเอ่อล่ามหรือว่าเป็นนักขุดเจาะมือฉมัง มีอยู่นางเดียวที่ทำไม่เป็นนางที่ถือกล้องอยู่ตอนนี้ หลังจากที่ทำเนื้อเสร็จแล้วตอนนี้คือ ก็มาทำไก่ เอาไก่ใส่ไม้ ไม่มีใครช่วยน้องเลย ไม่มีไม่มีใครช่วยน้อง ดราม่าสุดๆอ่ะคุณผู้ชมไม่มีใครช่วยน้องเลย เอาเหลือพี่หลิว นี่คือพี่หลิว ขออนุญาตกินโค้กก่อนนะ ขออนุญาตสปอนเซอร์เข้านิดนึง ไม่ไหวแล้ว โค้กกาน่าก็อร่อยต่างจากไอแบบว่าคนละแบบกัน กินเสร็จเราต้องไปช่วยน้องสงสารน้องอ่ะ แล้วเวลาปิ้งอ่ะ น้องเป็นคนปิ้ง เข้าใจไหมน้องเป็นคนปิ้ง ดังนั้น คือเราก็ต้องตีสนิทไว้ก่อน 周师傅，牛肉丸哦，你喜欢？哇，什么时候搞？现在搞吗？
他们开啊，开了以后给他
开了就搞了。OK，要不要我帮忙你？
谢谢。
<laughs> 不要， <laughs> 谢谢，这不是不要的意思。耶，好吗？
好，
漂亮哦。
漂亮还很安。
嗯，赵师傅，我们要快点了，已经那边都全部好了。OK，加油。这个可以吃吗？试一下，现在吗？呀！เราจะเป็นคนเปิดงาน ที่นี่ไม่ถือ คุณผู้ชมถือก็แล้วแต่คุณผู้ชมเจฟฟี่ไม่ถือ พี่บิงไม่ถือ ยา对不对？
这个是鸭肾，
这个是鸭肾。啊，辣！哎，不会太辣哦，明哥，好吃，非常好吃啊。嗯，为什么你不经常做啊？嗯，เดี๋ยวนี่คือออเดิร์ฟแล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่า มื้อหนักมื้อใหญ่จะเป็นยังไง ได้กันได้เวลาที่เจฟฟี่รอคอยมาทั้งวันแล้วนะอ้ายยายาได้เวลาเผา ว้าว ว้าว ว้าวเซียวซินเนาะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจว่าเสียงอะไรดัง ๆ นะ นอกจากจะเผาอยู่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ค่ะก็คือลงตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนแปด เป็นวันที่เราไหว้พระจันทร์ แล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาสามตู้ และเราก็มีการฉลองฉลองกันที่นี่เนาะ เวลานี้ห้าโมงสิบห้านาที มิงก็จะมาย่าง อู้这么大ก็ชื่อว่า太太大了吧ชอบความเรื่อเน่าเรื่อเน่าชอบความเรื่อเน่าชอบความวุ่นวายแล้วก็แบบ ทุกคนมีความสุขนะ หกโมงครึ่งพระอาทิตย์ตกเย็น สวยงามมากเดี๋ยวพาไปดู เออไม่สามารถ <laughs> กินตรงนี้มันช่างเย้ายวน ฮ่า好了吗？可以了吗？可以。还有吗？是啊，饿了。อยากได้เนื้อที่มันเป็นไม้อ่ะ อ่ะ นี่ หนึ่งขโมยสอง สามของเรา เยอะไป เยอะไปสองพอ ก้อยอ่ะ我一个就够了。这个是什么什么东西？来说给我听听。这个是什么？油。这个嘞？
大蒜水。
大蒜水。这个嘞？
辣酱。
辣酱。那个？
辣椒面。
辣椒。
孜然。
孜然。不要太辣，一点点辣。ตัดภาพไปฝั่งนั้น น่าจะได้อะไรดีเด่น ลูกน้องดีเด่น ฮัลโหล ฮัลโหล เจ็ดเดือน ท้องที่นี่คลอดที่นี่อาตีน้อย
มัมเสียจริงอะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมัมเท่า
好了。
拿后边，拿后边。
哇，汤汤汤汤，哦，这个是我。唔该晒，谢谢你。อือหือเนื้อ อร่อย
这个太小了，搞大一
อร่อยรสชาติจีนกลิ่นจีน โอ้ ก้อยทราย ตอนนี้นะคะเป็นเวลาคุณผู้ชมถามว่าโมสองทุ่มสี่นาทีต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 ีอะไรหรอ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายสองทุ่มประเด็นคือ พระพระจันทร์อยู่ไหน พระจันทร์อยู่ไหนก่อน พระจันทร์อยู่ไหนอู้พระจันทร์สวยจังเลย <laughs> อู้ เท่าแก่ไปเรียกทุกคนมาแล้วนะตอนนี้ โอเคอันนี้เดี๋ยวตักให้เท่าแก่ อู้ 喝汤先老板อ่ะ โอเค ว้าปอบลง <laughs> น้ามาเออมาฮะ <laughs> อู้เด็กเชียร์ไก่ 来来来来，啤酒啤酒给你
谢谢。
冷冷的。
快来来来来，快来快来快来，
嗯，
来一个，
Cheers！你刚刚不是要拿红包吗？
啊，红包红包没有。
红包没有啊？微信哎，เถ้าแก่กำลังจะแจกเงินรอรอ
小小的红包，搞个一百块的先试一下。
哦，一百块，怎么的？哎哎，香了！哇，ตอนนี้他ส่งไปแล้วนะ ส่งไปแล้ว哇，快点快点，多少钱？
六五四啊，顺子啊，
六五四，哇，很好哦。
顺的。
三个，哇，六块三。
哎，六毛
六毛，哦，六毛来来来来来来，干杯干杯！来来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 ，哦，你真的干吗？干干啊！干杯干杯！哇哇
One, two.
哎哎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 ！Mubarak, boss give you.
Boss, tomorrow you work.
<laughs> Special Chinese water. ว้าวนี่มีความสุขมากเลย สนุกสนานกันไป เถ้าแก่ดูแลทุกคนดีเหมือนครอบครัวแล้วก็น่ารักมาก กดไลค์กดแชร์ครั้งหน้าเราจะไหว้พระจันทร์กันแบบไหนโอ้ลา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 นี่คือคนจีนลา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 วันนี้สนุกสนานกันไปลาไปก่อน บ๊ายบาย เอ้
师傅，师傅，师傅，
师傅，师傅，哎 Come pay for the moon and then you'll be rich, you'll be healthy, you'll be successful. 哎。